หลังจากที่มังงะวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาแล้ว เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันว่ามังงะในตอนต่อไป มันน่าจะมีเรื่องน่าสนใจอะไรที่มันออกมาบ้าง โดยที่เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องราวที่ได้มีการทำคลิปไปเมื่อวานนะฮะ นั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าการเปิดเผยหน้าตากษัตริย์ฮารานเนี่ย มันดันมีประเด็นน่าสนใจนั่นคือเขาไม่ได้มีใบหน้าที่เหมือนโลกิหรือว่าฮารูดินที่เป็นลูกชายของเขา แต่ว่ากษัตริย์ฮารานเขานั้นกลับมีหน้าตาที่มันเหมือนไคโดซะงั้น มันก็เลยเกิดเรื่องน่าสนใจขึ้นมานะว่าไคโดกับกษัตริย์ฮารานพวกเขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ และก็ไคโดที่เขานั้นถูกเรียกนะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เรื่องราวพวกนี้จะเป็นเพราะไคโดเนี่ยเกิดมาจากการทดลอง หรือว่าถูกสร้างขึ้นมาอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้น มันก็จะไม่น่าแปลกใจที่กษัตริย์ฮารานเนี่ยกับไคโดนั้นจะมีหน้าตาที่มันคล้ายกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นในตอนต่อไปก็จะน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะมีการบอกใบ้หรือว่ามีการเฉลยเรื่องราวพวกนี้ออกมาหรือเปล่า แล้วก็เรื่องราวที่สองนั่นคือเรื่องราวที่ว่าแม่ของโลกิเธอนั้นตายไปหลังจากที่โลกินั้นเกิดขึ้นมาใช่ไหมฮะ แต่ว่าในเนื้อหาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ได้มีการปูเกี่ยวกับเรื่องราวแม่ฮารูดิน ที่เธอนั้นเป็นคนยักษ์มาจากที่อื่น มันก็เลยทำให้เธอนั้นไม่สามารถขึ้นเป็นราชินีได้ แต่ว่าดูเหมือนเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าแม่ฮารูดิน เธอนั้นมาจากที่ไหนและในตอนที่เธอเนี่ยอยู่ที่ไหนหรือว่าตายไปแล้วหรือยัง เพราะว่าการปูเรื่องราวพวกนี้ออกมาก็จะน่าสนใจนะว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นคีย์หลักสำคัญ ในการเปิดเผยเรื่องราวในอดีต ที่โลกินั้นได้ฆ่ากษัตริย์ฮารานก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมาที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับฟิกแลนด์แชมล็อกที่ว่าตกลงแล้วเขานั้นเป็นพี่น้องของแชงหรือเปล่า แล้วก็ฟิกแลนด์กาลิงเนี่ยเขานั้นจะเป็นพ่อของแชงหรือไม่ เพราะว่าโลกิเขานั้นก็รู้จักแชงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโลกิทักแชมล็อกเป็นแชงขึ้นมานะฮะ ในตอนนั้นก็อาจจะมีคำใบ้หรือว่าสิ่งที่อาจจะได้มีการเปิดเผยว่าแชมล็อกกับแชงตกลงแล้วพวกเขานั้นมีความเกี่ยวข้องกันยังไง และก็เรื่องราวที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่แชมล็อกเขานั้นมีความสามารถและก็พลังแบบไหน เพราะว่าการเปิดตัวมาแล้วบอกว่าแชมล็อกเขานั้นคือหัวหน้าของภาคีอัศวินเทพคนใหม่เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการยืนยันอยู่แล้วนะว่าเขาเป็นชายที่มีความสามารถและความแข็งแกร่ง แต่ว่าการที่แชมล็อกเขานั้นได้ใช้ดาบเหมือนกับแชงมันก็เลยน่าสนใจนะว่าฝีมือดาบของเขา มันจะมีความทัดเทียมแล้วใกล้เคียงแชงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าแชมล็อกเขานั้นเป็นพี่น้องและเป็นฝาแฝดของแชงเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่เขาอาจจะมีความสามารถและก็พลังที่มาทัดเทียมแชง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแชมล็อกก็จะเป็นศัตรูที่มีความสามารถระดับจักรพรรดิแล้วก็ไม่แน่นะว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีฮาคิเหมือนกับแชงนั่นคือฮาคิทั้ง3สายที่อยู่ในระดับสูงสุด ซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องที่มันน่ากลัวนะฮะเพราะว่าแชมล็อกที่น่าจะเป็นศัตรูของพวกลูฟี่ในภาคเอลบาฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นมีความแข็งแกร่งขนาดนั้น หลังจากนี้พวกลูฟี่นี่ก็ต้องรับมือกับศัตรูสุดแกร่งแต่ว่าในความน่ากลัวนั้นก็จะมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดแชมล็อกเขานั้นมีความสามารถที่มาทัดเทียมแชงจริงเนี่ยนั่นก็เท่ากับว่าลูฟี่ในภาคเอลบาฟเขานั้นมีโอกาสสูงมากขึ้น ที่จะได้มีร่างใหม่พลังใหม่ หรือว่าฮาคิที่มันพัฒนามากขึ้น เพื่อที่เขานั้นจะได้ใช้ในการต่อสู้กับแชมล็อก ซึ่งมีความสามารถและก็พลังที่มันทัดเทียมแชงนั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีหนึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจนั่นคือแชมล็อกเขานั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถและก็พลังผลปีศาจหรือเปล่าเพราะว่าการที่เขานั้นเป็นภาคีอัศวินเทพและเขานั้นจะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสุดโกงเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะไม่น่าแปลกใจและขนาดนั้น และนั่นก็จะหมายความว่าหลังจากนี้แชมล็อกเขานั้นก็อาจจะกลายเป็นคนที่มีทักษะที่เหมือนกับแชงมีความสามารถพลังผลปีศาจที่เขานั้นใช้ในการต่อสู้ซึ่งมันแตกต่างกับแชงอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนต่อไปก็เลยน่าดูนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับแชมล็อกมันจะได้มีการเปิดเผยและก็เฉลยมามากน้อยแค่ไหน แล้วก็เรื่องราวต่อมานั่นคือเรื่องราวที่แชมล็อกเขานั้นติดต่อไปหารัฐบาลโลกเนี่ยเขานั้นจะมีแผนการอะไรแล้วก็หลังจากนี้มันจะมีทัพเสริมจากรัฐบาลโลกที่ได้มีการเดินทางมาที่เอลบาฟหลังจากนี้หรือเปล่า แล้วก็พวกลูฟี่ล่าสุดเนี่ยพวกเขานั้นกำลังตามหากุญแจให้กับโลกิโดยที่เรื่องราวนี้มีประเด็นน่าสนใจ2อย่างในคือเรื่องแรกเนี่ยพวกลูฟี่ที่กำลังหากุญแจให้กับโลกิเขานั้นจะไปเจอกับเบาะแส ที่เป็นคำใบ้เกี่ยวกับอดีตที่เอลบาฟหรือไม่ แล้วก็อย่างที่สองนั่นคือพวกลูฟี่เนี่ยพวกเขานั้นจะเจอกุญแจในการปล่อยตัวโลกิและพวกเขานั้นจะไปเจอโลกิกับพวกแชมล็อกที่อยู่ที่นั่นด้วยกันหรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยนั่นก็จะน่าสนใจนะว่าในตอนต่อไป มันจะเกิดเหตุการณ์ที่พวกลูฟี่กับพวกแชมล็อกนั้นจะได้มีการเจอกันได้มีการปะทะกันและก็ได้ต่อสู้กันหลังจากนี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าการเจอกันของลูฟี่และแชมล็อกเนี่ยมันคงจะเร็วเกินไปที่พวกเขาเนี่ยจะได้เจอกันในตอนต่อไปนะฮะผมก็เลยคิดว่าอีกหนึ่งสิ่งที่มันอาจจะได้มีการเกิดขึ้นในตอนต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวการตัดฉากไปที่เรื่องราวของปริศนาซึ่งมันอาจจะได้มีการเปิดเผยหน้าตาของคนคนนั้นหรือแม้กระทั่งเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันอาจจะได้มีการปูทางไปที่เอลบาในอดีตเกี่ยวกับเบาะแสและก็เรื่องเล่าในภาษาก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันนะว่าเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันจะมีเรื่องราวน่าสนใจพวกนี้เกิดขึ้นหรือเปล่ายังไงเราคงต้องมาติดตามรับชมกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ